ร้อยยี่สิบแปดบาทเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ครับผมหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับผมทำการแสดงที่เทศกาลไหว้พระธาตุเมืองพลนะครับผมวัดจันทรารัตนารามพี่น้องพระธาตุเมืองพลพี่น้องอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องพื้นที่ใกล้เคียงครับผมได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์จากไลฟ์สดเพจหลักหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรแล้วเอิญหมู่เอิญพวกเอิญอีพ่ออีแม่เฮาเด้อครับผมมาฟังลำนำกันคืนนี้สอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อวัดพระธาตุเมืองพลนำกันเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันนะครับผมตอนนี้บาเบิร์ดยืนอยู่ที่บริเวณด้านหน้าเวทีครับพี่น้องสาดอีพ่ออีแม่เฮามาปูเต็มหน้าห้านอะญาแล้วพี่น้องมาเด้อครับผมมาเด้อครับผมพี่น้องเมืองพลพี่น้องขอนแก่นพี่น้องพื้นที่ใกล้เคียงในค่ำคืนนี้มาเจอกันนะครับผมที่เทศกาลไหว้พระธาตุเมืองพลนะครับผมวัดจันทรารัตนารามพระธาตุเมืองพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นได้อพี่น้องเด้ออ้าวบัดนี้พาพี่น้องย่างเลาะเบิงบรรยากาศก่อนครับผม เดี๋ยวจะพาเดินดูบรรยากาศนะครับผมมือแรกนี่ครับผมพี่น้องผู้ใดที่มาบ่หอดจอดบ่ถึงบริเวณหน้าเวทีนะครับผมมีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทเด้อ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่ตุ๊กด้วยนะครับผมสวัสดีพี่ตุ๊กด้วยนะครับผมเบิ้งพี่น้องครับผมตอนนี้อีพ่ออีแม่เฮาเริ่มทยอยนะครับผมเอาสาดเอาเสื่อออกมาปูหมองนั่งหมองเศร้าพี่น้องครับผมจับจองบริเวณที่นั่งด้านหน้าเวทีกันเยอะแล้วนะครับผมตอนนี้สาดก็เริ่มเต็มแล้วพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีนะครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะเช่นกันนะครับผมเช่นกันนะครับผมตอนนี้ทั้งฝุ่นทั้งลมทั้งอากาศแปรปรวนเนี่ยพี่น้องครับผมรู้ๆเฮากะบ่สำบายหลายคนเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ลูกๆด้วยนะครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่ง บริเวณด้านหลังเวทีก่อนพี่น้องเดี๋ยวพาไปจอบดูด้านหลังเวทีกันนะครับผม สถานที่เก่าที่เดิมพี่น้องครับผมปีที่แล้วเฮาก็ได้มานะครับผมปีนี้ก็ได้กลับมาเล่นอีกย้อนว่าข้อมาความแพงจากพี่จากน้องพี่น้องเมืองพลพี่น้องขอนแก่นนะครับผมขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการจัดงานนะครับผมคณะเจ้าภาพที่เมตตาลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรได้กลับมาร่วมสมโภชประดับเกียรติเป็นดอกไม้ประดับงานอีกปีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีนะครับผมขอให้ปังๆเด้อลูกๆดูแลสุขภาพทุกคนเด้อลูกขอบพระคุณนะครับคุณแม่พี่น้องทางบ้านกับเบิ้งแย่งสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ลมจักหน่อยพี่น้องครับผมลมก็เย็นเย็นพี่น้องครับผมอากาศก็มืดครึ้มก็จังฝนจะตกนะพี่น้อง บรรยากาศดีมากเลยนะครับผมตอนนี้บริเวณด้านบนเวทีนะครับผมพี่ๆทีมไฟทีมจอทีมฉากกำลังเร่งติดตั้งอยู่นะครับผมตอนนี้กำลังจะยกฉากขึ้นพี่น้อง ตอนนี้กำลังจะยกฉากขึ้นนะครับผมสบายดีสบายดีครับผมสบายดีครับผม สบายดีครับผมเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศกันเมื่อนี้ร้านค้าร้านขายกันหลายหลายพี่น้อง วันนี้ร้านค้าเยอะมากเลยนะครับผมแนวอยู่แนวกินไม่แต่แนวแสบๆมาเด้อพี่น้องเด้อชมเราน้ำกันสดครับผม สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อครับเด้อทักทายพี่น้องทางบ้านสุขุสุคนครับผมอันนี้เป็นบริเวณด้านหลังเวทีนะครับผมพื้นที่เขามีจำกัดจักหน่อยพี่น้องมื้อนี้ วันนี้พื้นที่เรามีจำกัดนิดนึงนะครับผม มีคนที่ให้จำกัดจังหน่อยอันนี้เฮี้ยนเฮี้ยนเฮี้ยนหลังนี่คือเป็นตาอุ่นดีแท้เฮี้ยนหลังนี่ เฮี้ยนนางฟ้าพี่น้องเบิ้งแอมดีดิพี่น้องอันนี้เป็นเต็นท์รวมพี่ๆนะคะผมเต็นท์รวมพี่ๆแดนเซอร์ นะคะผมเต็นท์รวมแอมดีดิพี่น้องถัดมาจะเป็นเต็นท์ costume นะคะผมนี่อันนี้ก็รถบ้านอีหลาหน่อยพี่น้อง รถบ้านน้องอาอายวันนี้น้องอาอายมาเด้อพี่น้องเด้อวันนี้อีหลากลับมาขึ้นหานคือเก่าพี่น้องครับผมหมอบข้อมวลความซืนให้พี่น้องเมื่อพ้นเรือครับผมในคำคืนนี้ขอให้ลูกที่ไม่สบายหายไวนะคะขอบพระคุณมากๆนะครับผมอันนี้เป็นเต็นท์ costume นะคะผม baby costume กำลังเสียปนเสียกระบะอยู่พี่น้อง นี่ พ่อจ๋าคิดหอดมาแล้วครับผมนี่วันนี้เล่นที่ไหนครับผมเล่นอยู่ที่เทศกาลไหว้พระธาตุเมืองพลนะครับผมวัดจันทรัตนารามครับผมอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับเด้อ รถบัสประเทศจอดไหนครับโรงพยาบาล จอดอยู่หน้าวัดครับผม จอดอยู่หน้าวัดครับผมรถบัสเขาจอดอยู่หน้าวัดรถบัสขอบวัดกับบัสไดกระไรขั้นพี่น้องเพราะว่ารถเยอะมากปีนี้ นี่ นี่พี่น้อง ถ่ายดารา พระเอกเอ็กต้าดีขึ้นหรือยัง ดีขึ้นแล้วครับผมดีขึ้นแล้วครับผม อาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับผม หลายคนบ่สบายพี่น้องครับผมย้อนว่าฝุ่นย้อนว่าอากาศแต่ละหม่องแต่ละมอนบ่คือกันจ้ากหม่องพี่น้องครับผมพี่น้องถ้ามันกับเบิ้งแย่งสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อตอนนี้บริเวณไต่เวทีน้องๆทีมแดนเซอร์กำลังเริ่มทยอยตากชุดกันแล้วนะครับผมเริ่มตากชุดกันแล้วเมื่อแรกนี่มีล่ำถวายพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ บัสสุเทพบางคันไปจอดตรงไหนครับจอดอยู่ที่หน้าวัดครับผม รถบัสเข้ามาจอดในวัดไม่ได้ประมาณสามคันเพราะว่าพื้นที่ไม่พอนะครับผมเพราะว่าปีนี้รถบัสเข้าหลายแห้งพี่น้อง ทางนี่ก็มีเคียงสำอ่างกับขายได้พี่น้อง มาขายสยามสวนแนวพี่น้องนี่ อันนั้นก็อีพาวครับอีพาว <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเมืองพี่น้องไต่เวทีเฮ้านะครับผมน้องๆได้เสือเฮ้ากำลังเริ่มทยอยเขามาตากชุดจัดคงจัดของแล้วพี่น้องเพราะว่าวันนี้มีลำถวายด้วยนะครับผมวันนี้ไม่ลำถวายพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวช่วงแรกบาเบิร์ดภาพพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการลำถวายน้ำครับผมวันนี้มีลำถวายด้วยแล้วก็มีในส่วนของ ทีมศิลปินออกไปขายขายซอยดาวขายดอกไม้ซอยทางคณะกรรมการซอยทางวัดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวรับชมบรรยากาศอีกทีตอนเย็นนะครับผมวันนี้ไม่ได้สดกลุ่มปิดพี่น้องอย่าลืมเข้ากลุ่มนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมเข้ากลุ่มกันนะครับ ผม เบิ่งพี่น้อง ทางนี้ก็อีกโซนหนึ่งได้พี่น้อง ทางนี้ก็อีกโซนหนึ่งค่ะผมนี่โซนนี้อันนี้เป็นเต็นท์รวมศิลปินนะครับผมเต็นท์รวมศิลปินแล้วก็รถพี่ออสบุญชลินลงล่างลงอย่างรถนางเอกแพรวธิดาก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง นะครับผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งอันนี้เป็นบรรยากาศด้านหลังเวทีนะครับผมขณะนี้เวลาสี่โมงสามสิบหกนาทีไปเยี่ยมยามถามเขาทางผุนก็รู้ยายสา พาไปหายายสาพี่น้อง พี่อยู่ไก่มูแท้ คือบ่ได้อยู่ในหัววัดนะมู มูอยู่ไก่มูแท้
ไก่ไปดิหมูก็ยังนับแม่
แต่ เอา คือสิเหมิดไว้แท้
สภาพอากาศอยู่
เป็นแต่ฝนตกบ่หมดเนี่ย
บ่ดอกแม่แรงหลายกระโดด
เมื่อไหร่จะมาเล่นกรุงเทพบ้างครับ
มีมันเมื่อไรเพื่อสิจ้างมันรู้กันล่ะค่ะ <laughs> แต่ว่าอาจจะหลังสงกรานต์ได้ยินแว่วๆมาอยู่
อืม
หลังสงกรานต์นี่แหละค่ะได้ยินแว่วๆมาต้องรอทางผู้บริหารเขาอัปเดตมา
ครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอคิวงานอัปเดตทีนะครับผม
มาถามมุข่อยมุข่อยกระทาผู้บริหารลงคือเก่าหันเนี่ย ผู้ข่อยมุข่อยกระทาผู้บริหารบอก
ครับผม
บอกคือเก่าบ้านเขาสิเดินลงกรุงเทพบ่เต็ใจแต่อยากไปคืออย่างนี้กรุงเทพนั่นนะ อยากไปแห้ง
เจอกันพรุ่งนี้เนินสง่าชัยภูมิใช่ไหม
น้องชิมหมองเก้าค่ะหมองเก้ามาสองปีที่แล้ว
นี่จำอะไรแล้วปะเนี่ย
ข้างหลังสิเป็นหนองใหญ่ๆเห็นไหม ข้างหลังสิเป็นหนองใหญ่ๆวัดกับสิหลังเวทีสิแคบจักหน่อย
น้องไอายมายังคะ
น้องไอายมาค่ะวันนี้น้องไอายมา
มาแล้วนะคะวันนี้น้องไอายมาแล้วนะคะ
เขากุ้มไป
เขากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ไม่ได้ส่วนกลุ่มปิดพร้อมครับ
ถามหาร้านนั่นเขากุ้มไป ผู้ใดสิแม่น่ะห้านบ่มื้อนี้ฝากซื้อกล้องแน่
ฝากซื้อก่อน บ่มีกล้องแค่เขาแล้วเต้
ลืมบ้านเขามารับนี่เขาเอารถเขามาแล้วมันออกมาได้
แมน
พอเพิ่นปิด
ปีหน้ารอเบิ่งครับจ้างไว้แล้วเจอกันครับผมเจอกันนะครับผม
เล่นให้เบิ่ง
นางานบัตรจ้าบาทเนาะลูก
ฟรีค่ะ งานฟรี
งานฟรีนะครับผม
เลย
ใช่งานฟรีนะครับเด้อปูสัตว์ปูเสื้อตอนนี้รีบเลี้ยงได้พี่น้องนาห้านสิเต็มแล้วมั้ง
เตรียมแล้วนี่เดี๋ยวนี้
นาห้านสาสิเต็มแล้วตอนนี้พี่น้องผู้ใดซาอดเด้ออดเบิ่งนางนาห้านเด้อครับเด้อ
เหลือสามสิบกล่อง
เดี๋ยวใส่ก่อน
เหมาใจหมูนี่ มึงอยากนอนแล้ว
อยากนอนแล้ว
เมื่อกี้แจกแจกกล่องไว้กล่องไว้มึงก็นอนเลย วันนี้มีหมู มีกระเพราปลาหมึก
ค่ะ
ตลาดนั่นนั่นแหละคือจะได้สายไทยคลิปลงวังเวียนนั่นแหละ
ค่ะ
โอ้มาแล้ว
มาแล้วมาอยู่เด้อมื้อนี้เด้อ
เขา
เขากลุ่มเด้อพี่น้องมื้อนี้
ผู้ใดมาบ่ได้กับเขากลุ่ม
แมน
ผู้ใดมาได้กับงานฟรี
แมน
บุญพร้อม
แมน
ครับพี่น้องครับแม่บ่แยกเซ็นชุดเมืองพ้นสิไปน้องสองห้อง
แมน
คัดมาจากเมืองพ้นวัดสิอยู่ขวามือต้องไปยูเทิร์นมาจากนอย
อืม
แต่ว่าคันมาจากน้องสองห้องวัดสิอยู่ซ้ายมือเลย
ถูกต้อง
นะคะพี่น้อง
ครับผม
กะเอาไปสนิทก่อนนะครับพี่น้องได้เตรียมร้าน
จ้าเจอกันค่ะเจอกันค่ะ
หาแนวเรียนให้มูเจ้า
หาเรื่องก่อน นี่ครับผมบรรยากาศด้านหลังเวทีเฮา บรรยากาศ บรรยากาศด้านหลังเวทีเฮาพี่น้องทางผิดกับมีรถเขาได้พี่น้องเด้อทางนี้ก็เป็นรถข้าวของพี่ออสบุญชาลินนะครับผมมือ นี่เพิ่นก็มีลูกค้าอยู่พี่น้องร้านเขาแล้วนี่เพิ่นบ่ขาดลูกค้าจักเตี่ยพี่น้องมื้อนี้ลูกค้าก็มานางเหลียวว่าอยู่ไปใส่ก็บ่เห็นอยู่หันพระมายีรีอยู่นี่เองพี่น้องอันนี้แม่เตียงนะคะ มีทุกคนตามหาร้านสาวว่าร้านสาวมาบ่มื้อนี้
สวัสดีค่ะมาค่ะ
มาค่ะ
เดี๋ยวสาวไปกินข้าวอยู่
น่าจะไปกินเขา เอฟ ซี นนทบุรี สวัสดีค่ะ
ไม่ได้พี่น้องกินข้าว
มาเด้อค่ะกินเขาวค่ะ เจอกันในกลุ่มปิดค่ะ เจอกันนะคะผมเจอกันในกลุ่มปิดเด้อครับผมล้างห่านกับบ่อึดแนวอยู่แนวกินนะห่านกับบ่อึดแนวอยู่แนวกินเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องผู้ใดที่มาชมล่ำมื้อนี้นะครับผมอยากมาซิมรสชาติกับข้าวล้างห่านกับมาได้พี่น้องบ่ได้ขายให้แต่หมอลำเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเส้นบ่ได้คือหมอลำกันแล้วกันเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ครับผมบรรยากาศล้างห่านผมไม่ใช่เด็ดครับผม ไปซองเมืองขั้วกันนะเอ้า <laughs>
ให้ตั้งแต่อาบน้ำมา
ตามไปอาบน้ำ <laughs> ครัวเฮาตอนนี้ก็ได้ให้กับเขาครับผม อันนี้เป็นบริเวณครัวนะครับผมที่เก่าที่เดิมเด้อพี่น้อง <coughs> ที่เก่าที่เดิมนะครับผมเบอร์นี่ หอดคิวนะครับผมวันนี้เป็นคิวของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับผมที่จะมามอบข้อมูลความซืนให้พี่น้องเมืองพลนะครับผมพี่น้องขอนแก่นในค่ำคืนนี้ชมลำน้ำกันชมฟรีสอดแจงในพี่น้องเด้อเทศกาลไหว้พระธาตุเมืองพลนะครับผมวัดจันทรัตนารามพระธาตุเมืองพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นขึ้นนี่ชมฟรีเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องผู้ใดที่มาบ่หอดจอดบ่ถึงนะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับบัตรกลุ่มปิดในค่ำคืนนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับผมเบิกอีเมลเข้ามานั่งถามหมอลำนะครับผมอยู่บ้านใดเนาะอยู่ที่เมืองพ้นครับผมวัดพระธาตุเมืองพ้นเด้อครับเด้ออำเภอพ้นขอนแก่นครับผม พี่ส้มโอมายังครับพี่ส้มโอเดี๋ยวรอติดตามอีกทีนึงครับผมเพราะตอนนี้เพิ่นพี่ยังบ้าน บ้านบ้านสวงคือไดครับผมมื้อนี้ ทีมศิลปินเฮาแดนเซอร์เฮาตอนนี้ก็อาการก็เจ็บป่วยไข้หลายพี่น้องครับผมย้อนว่าแต่ละหม่องแต่ละบอนเนาะพี่น้องเนาะสถานที่นะครับผมทั้งฝุ่นแน่อากาศแน่ปรับเปลี่ยนแปรเปลี่ยนบ่อยพี่น้องครับผม มันก็ปรับร่างกายบ่ทันพี่น้องเป็นไข้เป็นหยังกันกับเบื้องแย่งกันไปเด้อพี่น้องเด้อส่งกำลังใจให้ลูกๆด้วยนะครับผมสวัสดีค่ะลูกเบิร์ดแชร์ให้แล้วนะคะขอบพระคุณมากๆนะครับผมคือเก่าคือเดิมกับพี่น้องเมื่อนี้นะครับผมหน้าเวทีหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับผมมีบูธผู้ให้การสนับสนุนหลักหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรด้วยนะครับผมจะเป็นในส่วนของเครื่องดื่มชูกำลัง โอ ที Energy Drink นะครับ